ข่าวด่วนครับคุณผู้ชมครับศึกวัน หนึ่งเจ็ดหนึ่งพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์มีจำต้องถอนคู่นักชกไทยของเราออกไปนะครับคู่นักชกไทยของเราก็คือเพชรทนงกับเอเลียสเอ็นฮาชินะครับดีกรีอดีตเจ้าของบัลลังก์แชมป์ทั้งคู่เลยจะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งล่าสุดทาง ONE ได้มีการอัปเดตการ์ด Khaomuay ใหม่แล้วและก็แจ้งนะครับเรื่องของเอเลียสเอ็นฮาชิที่ไม่สามารถจะชกได้ครับโอ้โหเมื่อวานทำน้ำหนักไม่ได้ด้วยแล้ววันนี้ก็ยังจะมาถอนชกอีกครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้แฟนมวยไทยก็อดเชียร์เพชรทนงกันแล้วครับเมื่อวานนะน้ำหนักที่เขาตกลงชกกันตอนแรกในพิกัดน้ำหนักนะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เอเลียสเองก็บอกนะครับว่าผมเองก็รู้สึกว่ารุ่นมันเริ่มจะตึงแล้วจริงๆเขาเพิ่มน้ำหนักมาจากหนึ่งร้อยสามสิบห้ามาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะก็เลยเพิ่มขึ้นมาไงเขาบอกว่ารุ่นนี้น่าจะโอเคสบายๆอะไรประมาณนี้หลังจากเพิ่มมาตอนแรกชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็เพิ่มมาต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็ชนะได้อยู่แต่ยังไงได้ครับพอชั่งน้ำหนักปุ๊บไม่ผ่านครับแกชั่งไปหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ครับอิเลียสเอ็นฮาชิชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเจ็ดห้า ปอนด์ในขณะที่เพชรทนงครับก็มาตามพิกัดครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ปอนด์โอ้โหห่างกันประมาณสักห้าปอนด์ได้ครับแล้วก็ยิ่งแฟนมวยต้องลองคิดดูนะครับสมมุติว่าถ้าหากตรงนี้น้ำหนักเอเลียสจะปล่อยขึ้นไปอีกสมมติว่ามันชั่งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยขึ้นมาไม่ต่ำกว่าสิบปอนด์อย่างแน่นอนเพชรทนงเองก็น่าจะต้องแบกน้ำหนักจริงๆจังๆอ่ะหักลบกับนี่มี สามสี่ โลได้นะครับอันนี้คือคิดกันคร่าวๆง่ายๆนะ สามสี่ โลอ่ะเพชรทนงต้องแบกและทั้งคู่ก็เหมือนจะตกลงกันแล้วครับนักชกหนึ่งเดียวจากไทยเปิดศึกสองเทพคิกบ็อกซิ่งกับเอเลียสโดยฝ่ายหลังครับจ่ายค่าน้ำหนักชดเชยอันนี้ตกลงกันนะเอเลียสบอกว่าขอจ่ายค่าน้ำหนักเพื่อที่จะได้ชกกันเพราะว่าเพชรทนงยอมสู้แหละสรุปง่ายๆเลยเพชรทนงยอมสู้ด้วยแล้วก็จะได้ค่าน้ำหนักแล้วก็ได้ค่าตัวด้วยก็บวกคูณไปเป็นวันที่พี่เพชรน่าจะได้เงินแล้วแหละแต่ท้ายแล้วครับล่าสุดวันมาถอนซะงั้นครับจะบอกว่าวันก็ไม่ต้องบอกว่าอิเลียสครับทางวันชี้แจงบอกมาว่าอัปเดตล่าสุดค่ำคืนนี้ที่กาตาร์เดิมพันเข็มขัดแชมป์โลกสองเส้นนักกีฬาอัดแน่นสิบสามคู่ยิงสดสี่ทุ่มเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายนี้อิเลียสขอถอนชกเพชรทนงเนื่องจากสภาพร่างกายไม่พร้อมที่จะขึ้นชกทำให้ทั้งคู่ต้องยกเลิกไปโดยเพชรทนงย้ำนะครับหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยเพชรทนงจะได้ค่าตัวอยู่ไหมเนี่ยแล้วจะได้ค่าตกค่าปรับอะไรไหมอันเนี้ยค่าเรื่องค่าปรับไม่รู้แต่ค่าตัวที่ตกลงไว้ก่อนหน้ายังได้รับค่าตัวตามที่ตกลงกันอ่าโอเคพี่เพชรก็ได้เงินไปนะครับแต่จริงๆพี่เพชรเขาน่าจะอยากชกมากกว่าเพราะเขาต้องการไปไล่ล่าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์คืนไง โอ้โห อุตส่าห์เป็นคู่ที่เรารอดูเลย งั้นตอนนี้ก็คงเหลือไม่กี่คู่แล้วนะครับ อาจจะรอดูเคสไหมเพราะมวยวันนี้มันต่อแพงมากๆเลยนะครับศึกวันหนึ่งเจ็ดหนึ่งมวยบ้าอะไรต่อกันเจ็ดหนึ่งต่อกันสิบหนึ่งแทบไปทุกคู่เลย ถ้ามีพลิกมาในหลายๆคู่เอาถ้าพลิกได้สักสามคู่ก็ถือว่าจะสุดยอดแล้วนะ ต้องมาดูครับนี่คือการประกบมวยของวันนะครับ วันเขาประกบ เอ็ม เอ็ม เอ อย่างที่บอก เอ็ม เอ็ม เอ เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นแล้วนะครับมันมันราคาขาดเกินไปนะ เอ็ม เอ็ม เอ เขาอย่างชามิลออริกันกับอองไลน์ซาอย่างเงี้ยอองลาเป็นรองเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเลยครับในขณะที่อองลาเนี่ยน้ำหนักได้เยอะกว่าคู่ต่อสู้ด้วยแต่ก็ยังเป็นรองเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเลยนะครับโอเคครับแล้วก็เนี่ยอย่างคู่ที่ต่อแพงๆอย่างเคสลูโทโรกับอ่านิโคลัสวินล่าอย่างเงี้ยครับเคสลูโทโรอ่ะชก เอ็ม เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ก็ยังเป็นต่อคู่ต่อสู้ถึง สิบห้าหนึ่ง เลยนะครับ โอ้โหแม่เจ้าโวยจบเลยครับพี่เพชรอดดูครับน่าจะเป็นคู่ที่แฟนมวยรอดูมากที่สุดอ่ะรองจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับอะไรเพราะว่าแฟนมวยบ้านเราก็ ชอบโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กันอยู่หลายคนพอสมควรครับก็แจ้งข่าวด่วนกันมานะตรงนี้ว่าพี่เพชรไม่ได้ชกแล้วนะครับ เอเลียสถอน เขาบอกว่าเขาฟื้นไม่ทันหรือว่าอาจจะแบบอับอายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็ถือว่าน่าผิดหวังครับสำหรับมวยคู่นี้ทำน้ำหนักไม่ได้แล้วยังมาถอนชกอีกนะครับโอเคก็ต้องไปเลือกน้ำหนักใหม่นะน้ำหนักที่คิดว่า จะเหมาะสมกับตัวเองต้องไปดูแลร่างกายมาให้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเอเลียสจะขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้าใหญ่เกินไปไหมก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งอาจจะได้นะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไปเจอกับพวกโจไปเจอกับพวกอ่าคนอื่นๆนะก็ต้องรอติดตามไปอีกครับมีซูเปอร์บอลมั้งซูเปอร์บอลโจตะวันฉายอย่างนี้ครับชาโดอ่ะอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ อ่าครับรอติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับถือว่าเป็นข่าวข่าวอัปเดตนำมาสู่แฟนบอลมวยทุกท่านครับเอเลียสถอนชกเพชรทนงศึกวันหนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่มีคู่นี้แล้วครับ